วันที่ 1 มิถุนายนของทุกปีถือเป็นวันดื่มนมโลก โดยองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ได้ร่วมกับประเทศสมาชิก ร่วมกันจัดงานรณรงค์การดื่มนมตั้งแต่ปี 2543
So we set up this day to remember the importance of milk for our daily life, particularly for the nutrition of people and especially for children. In Asia and the Pacific region, World Milk Day was organized in many countries, in particular like China, India, Pakistan, Indonesia, Vietnam, Thailand, of course.
ปัจจุบันแต่ละประเทศมีประชากรที่หันมาสนใจเห็นประโยชน์และดื่มนมกันมากขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทยที่มีอัตราสูงขึ้นกว่าอดีต อยู่ในเกณฑ์ระดับเป็นที่น่าพอใจ
ผมขอเรียนว่าการบริโภคนมนั้นเนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยเราอยู่ใน ระดับประมาณ 12 กิโลต่อคนต่อปี แต่ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมา ถึง 14 กิโลต่อคนต่อปี แล้วก็สังเกตได้ว่าเยาวชนรุ่นใหม่จะเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าในประเทศไทยมีการรณรงค์ได้ผล แล้วก็ได้ทำมาโดยตลอดมากกว่าในต่างประเทศครับ
การส่งเสริมให้ทุกคนหันมาดื่มนม นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายแล้ว ยังถือว่าสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้อีกทางหนึ่งด้วย
ในการกระตุ้นให้คนไทยดื่มนมมากขึ้น ก็จะส่งผลดีต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมบ้านเรา ซึ่งจะได้ ผลผลิตได้จำหน่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนภาคอุตสาหกรรมเมื่อมีการกระตุ้นการดื่มนมนะครับ ก็ทำให้อุตสาหกรรมทางด้านนมพร้อมดื่มของประเทศไทยเราเนี่ยเติบโตเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ส่วนกิจกรรมในวันดื่มนมโลกหรือตลอดทั้งวันของวันนี้นะคะ ก็จะจัดขึ้นทั้งในตามต่างจังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานครในหลาย ๆ จุด อย่างบริเวณหน้าดิจิทัลเกตเวย์สยามสแควร์ซึ่งก็จะมีทั้งบูธกิจกรรม สาระน่ารู้เกี่ยวกับการดื่มนม นิทรรศการร้านค้า การแสดงต่างๆ มากมายค่ะ ทัชชาแซ่ตันโลกเราเช้านี้รายงาน
ค่ะดื่มได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุเลยนะคะ
เป็นสัปดาห์แห่งสุขภาพเลยนะครับ
วันนี้คุณดื่มนมหรือยังคะ
ดื่มแล้ว
ดื่มในกาแฟใช่ไหมผู้ใหญ่มักจะอ้างแบบนี้
<laughs> ผสมมาเลย <laughs> แล้ว